รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณสุทธิพงษ์กัญญาพันธ์ที่มีอาชีพรับจ้างซ่อมเครื่องยนต์ ในขณะที่กำลังซ่อมเครื่องยนต์อยู่นั้น ช่วงจังหวะที่ลองดูว่าหัวเทียนจะจ่ายไฟเป็นปกติหรือไม่ จึงได้ดึงสายสตาร์ทแต่ทันทีที่ดึงก็เกิดเพลิงลุกไหม้และติดที่เสื้อ
ผมก็ไม่นึกว่าไอ้น้ำมันเบนซินเนี่ยมันคาอยู่ในห้องเผาไหม้ในกระบอกสูบนะ แล้วก็เลยลองสตาร์ทดูแค่2 ครั้งเองไฟหัวเทียนมันก็ spark พอดีแล้วน้ำมันที่มันอยู่ในห้องเผาไหม้มันก็กระเด็นออกมาทางช่อง หัวเทียนนี่ก็ไฟก็เลย ติดลุกในเวลานั้นเลยไฟมันติดแล้วผมก็คิดอย่างเดียวนะว่า จะทำยังไงให้ไฟมันดับให้เร็วที่สุด
แล้วถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชม เราจะทำอย่างไรครับ 1. วิ่งหนีเปลวไฟ 2. หาแหล่งน้ำมาดับไฟ 3. รีบถอดเสื้อผ้าออก เราไปดูกันครับว่าคุณสุทธิพงษ์จะดับไฟที่ติดลุกไหม้ตัวเองด้วยวิธีไหน
ก็เห็นเขาทำท่าว่าสะบัด ให้ไฟมันดับหรือเขาตัดสินใจอะไรสักอย่างเราก็เลยตะโกนออกมา แบบว่าให้ถอดเสื้อ
ก็คิดก่อนนะว่าเราจะดับไฟยังไงก็คิดว่านอนล้มอ่ะ ล้มแล้วให้กลิ้งให้ไฟมันดับแต่มันไม่ดับ ก็เลย ตัดใจถอดเสื้อตามที่แม่บ้านเขาบอกกันแหละครับไฟก็เลยดับ
ได้รับบาดเจ็บตรงไหนยังไงบ้างครับ
บริเวณแขนครับบริเวณแขนใต้ รักแร้ราวนมแถวเนี้ยครับแล้วก็หน้าแต่หน้าก็ รักษาไปก็แผลก็เริ่มหายจางนะครับนอนอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ประมาณ3 วัน
เราจะมาเรียนรู้วิธีรอดจากเหตุไฟไหม้ที่ลุกลามติดเสื้อผ้ากันครับ หลังจากที่เราโดนไฟลุกติดตัวสิ่งแรกที่ควรทำคือ 1. ตั้งสติ ห้ามวิ่ง เพราะยิ่งวิ่ง ยิ่งทำให้ไฟลุกลามมากขึ้นกว่าเดิม 2. การหาแหล่งน้ำดับไฟ ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อม เพราะถ้าลึกเกินไปอาจจะรอดจากไฟ แต่จมน้ำตายแทนได้ครับ 3. การถอดเสื้ออาจจะจบปัญหาได้เร็ว แต่ระหว่างถอดเสื้อ ไฟอาจจะลุกลามโดนหน้าโดนตัวทำให้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าเดิม
ในกรณีที่มีไฟลุกไหม้ที่บริเวณเสื้อผ้าเบื้องต้นถ้าเกิดเราไปเจอในลักษณะแบบนี้เราจะมีวิธีการปฏิบัติในลักษณะต่างๆนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวเบื้องต้นในกรณีไฟลุกไหม้เสื้อผ้า ซึ่งเราสามารถทำด้วยตัวเองในกรณีไฟลุกไหม้ขนาดเล็กหรือถ้าเกิดเราไปเจอเหตุไฟลุกไหม้เสื้อผ้าคนอื่นซึ่งติดในเปลวไฟในลักษณะขนาดใหญ่เนี่ยเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวเบื้องต้นยังไงเรามาดูในกรณีติดในพื้นที่เล็กๆก่อนติดในพื้นที่ที่ ปลายแขนเสื้อหรือบริเวณพื้นที่เล็กๆนะครับ ให้เรามีวิธีการเราใช้แขนเสื้อด้วยกันเนี่ย นะสีบริเวณส่วนที่มีการลุกไหม้ของแขนเสื้อนี่คือเป็นลักษณะในการกำจัดเชื้อเพลิงนะครับเมื่อไฟเริ่มดับลงก็รีบถอดเสื้อผ้าออกนะครับเพราะบางครั้งเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งสะสมความร้อนจะทำให้เกิดได้รับอันตรายที่บริเวณผิวหนังได้นะครับนี่คือติดในพื้นที่เล็กๆเราสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองในกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดติดในพื้นที่ที่วงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถล้มตัวลงนอนและกลิ้งให้ไฟเนี่ยดับออกจาก พื้นที่ของตัวเราได้ ล้มตัวลงนอนหรือกลิ้งนะครับนะไฟก็จะ ดับนะครับหลังจากนั้นก็ให้รีบถอดเสื้อออกจากตัวเอง อีกในกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่ามีคนไปพบเจอเพื่อนที่ไฟมีการลุกไหม้อยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับเราอาจจะมีขวดน้ำมีน้ำในกรณีถ้าเกิดไฟไหม้ในพื้นที่แคบๆเราไม่กล้าที่จะทำในลักษณะแบบนั้นเราเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์เบื้องต้นนะครับนะหยิบขวดน้ำขึ้นมาใช้ปากกาเนี่ยจิ้มลงไปบริเวณ ฝาปิดขวดนะครับมันก็จะเกิดเป็นรูเล็กๆรูหนึ่งเราสามารถบีบขวดน้ำทำให้แรงดันเนี่ยของน้ำเนี่ยพุ่งไปดับไฟในพื้นที่ขนาดเล็กได้ หลังจากนั้นก็ให้เรารีบถอดเสื้อผ้าของผู้ที่ได้รับการเกิดเหตุเนี่ย รีบถอดออกในกรณีถ้าเกิดไฟลุกไหม้บริเวณพื้นที่กว้างเมื่อกี้เราในพื้นที่แคบๆเราสามารถบริหารจัดการด้วยการฉีดน้ำเข้าไปในพื้นที่ได้แต่ตอนนี้ถ้าเกิดไฟลุกไหม้เป็นวงกว้างในพื้นที่ของมีผู้ประสบภัยล้มนอนอยู่นะครับเราสามารถถอดเสื้อนะครับถอดเสื้อผ้าและมาทำการตีนะครับให้เกิดการดับของไฟที่ลุกไหม้ในส่วนของผู้ที่ได้รับอันตรายได้นะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับแค่วิ่งมานะครับ หลังจากนั้นให้เรารีบถอดเสื้อผ้าของผู้ที่รับ อันตรายเนี่ยออกแล้วก็รีบนำส่งเขาโรงพยาบาลนะครับนี่คือในกรณีเบื้องต้นหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดติดเป็นวงกว้างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเราสามารถเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาคลุมทำให้เกิดการอับอากาศเบื้องต้นได้เอามาเลยคลุม โอเคนะครับถ้าในกรณีถ้าเป็นเสื้อผ้าหนาๆนะครับถ้าเป็นเสื้อผ้าหนาๆเบื้องต้น นะครับเราอาจจะ วิ่งเข้าไปชุบน้ำไม่ทันเนี่ยให้เอาทำการคลุมดับเบื้องต้นได้เลยแต่ถ้าเกิดในกรณีเรามีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆถ้าเราสามารถเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำบิดให้หมาดๆเราก็สามารถนำไป ช่วยเหลือเขาได้อย่างดียิ่งขึ้นได้ครับ
ก็อยากจะเตือน เพื่อนๆนะก็ ถ้าเจออย่างเงี้ยก่อนจะทำจะให้พึงระวังก่อนว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดประกายไฟขึ้นได้นะ มันมีโอกาสสูงเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับผมนะครั้งแรกที่ว่าเจอแบบเนี้ยก็เราก็ทำเครื่องทำช่างมาก็เท่านานนะทั้งพูดง่ายๆว่าทั้ง ครึ่งชีวิตแล้วอ่ะ <laughs> ครับ
ในช่วงงานลอยกระทงที่ผ่านมาหลายคนคงจะจดจำเรื่องราวของเด็กน้อยวัย5 ขวบผู้นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่ประกวดนางนพมาศเด็ก แล้วแสดงความสามารถพิเศษโดยการแนะนำตัวพร้อมกับทำภาษามือไปด้วยจนหลายต่อหลายคนที่อยู่ในงานต่างทึ่งและชื่นชมถึงความสามารถของหนูน้อยผู้นี้
ปัน นะ วี แพง สี
อันนี้เป็นการแนะนำตัวด้วยภาษามือใช่ไหมคะ ใครสอนคะหนูเรียนมาจากที่ไหนคะ
พ่อแม่สอนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สอน เก่งจังเลย แม่
พูดไม่ได้พ่อแม่หนูหูถั่ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็ก หญิงปันนะวีแพงศรีชื่อเล่นหนูชื่อต่างๆ หนูอายุ5 ขวบอยู่บ้าน3อยู่โรงเรียนบ้านเขาสันทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ รักพ่อแม่นะคะ
เพียงชั่วข้ามคืน คลิปการประกวดของน้องต่างๆก็โด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก นั่นก็เริ่มมาจากการที่คุณณัฐกฤตาแก้วอุไรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเขาสะท้อนอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราโพสต์คลิปวิดีโอลงในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กจนหลายต่อหลายคนต่างเข้ามาชื่นชมพร้อมกับถามไถ่ถึงน้องต่างๆครับ
ประจำปี 2567 ได้แก่หมายเลข
ก็คือวันนั้นนะคะเป็น ของตำบลหนองไม้แก่นจัดประเพณีลอยกระทงค่ะที่จัดร่วมกับทางโรงเรียนวัดหนองไม้แก่นโรงเรียนหนองไม้แก่นวิทยาแล้วก็ผู้นำชุมชนค่ะ ก็คือจัดประเพณีลอยกระทงในทุกปีอยู่แล้วแล้วก็จะมีการประกวดนางนพมาศประกวดหนูน้อยนพมาศตอนแรกอ่ะเราหาหนูน้อยนพมาศอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ตัวแทนทีนี้ทางพี่สาวเขาก็บอกว่าอยากประกวด ทางอบต.เพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอ่ะก็ดีเลยสนับสนุนเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเขาสะท้อนไปค่ะ
ก็คือเพจอบต.หนองไม้แก่นนะคะเขาลงว่ารับสมัครหนูน้อยนพมาศแล้วทีเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ค่ะหนูไปเห็นโพสต์หนูก็เลยว่า อยากให้ตังๆลงประกวดจริงๆอาจจะลงตั้งแต่ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วแต่ว่าน้องยังเด็กอยู่กลัวแบบจะไปแบบเคอะเขินปีนี้แบบพูดเก่งมากขึ้นอะไรแล้วเขาก็ชอบความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองพอวันรุ่งขึ้นก็ไปหาลองชุด หาดูว่าร้านไหนมีชุดก็วิ่งไปดูกันแล้วก็ไปลองพอลองปุ๊บเขาก็ชอบแบบว่าเขาแบบเขาอยากประกวดนะอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยความชื่นชอบในการแต่งชุดสวย บวกกับน้องตังๆเองก็อยากประกวดนางนพมาศอยู่แล้ว ทำให้การเตรียมตัวในการประกวดเป็นไปอย่างราบรื่น พี่สาวซึ่งเป็นญาติของน้องตังๆ ก็เริ่มต้นการฝึกฝนด้วยการเดิน แนะนำตัวและฝึกเต้น จนถึงกำหนดวันประกวด น้องตังๆ ก็ทำการโชว์สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดด้วยความมั่นใจ
สวัสดีค่ะ
ก็คือวันนั้น คนที่เขาเป็นพิธีกรใช่ไหมคะเขาก็จะถามว่า แนะนำตัวแต่เด็กแต่ละคนแนะนำตัวพอ ถึงจังหวะแนะนำตัวแล้วต่างๆใช้ภาษามือด้วยเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่า เอ้ยมันคืออะไรแล้วทำไมถึงรู้ภาษามือพิธีกรเขาถามน้องเขาก็บอกว่าพ่อแม่หนูพูดไม่ได้ค่ะพ่อแม่หนูหูหนวกซึ่งตอนนั้นพ่อกับแม่เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยืนเชียร์อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ตอนที่น้องแนะนำตัวใช่ไหมคะน้องจะไม่พูดอย่างเดียวเขาก็จะทำภาษามือของเขาไปด้วยทุกคนก็สงสัย พิธีกรก็เลยถามว่าอันนี้หนูเรียนภาษามือมาจากใครน้องก็บอกว่าเรียนมากับพ่อกับแม่แล้วก็พ่อกับแม่หนูหูหนวกทุกคนในงานก็เลยแบบส่งเสียงตบมือให้กำลังใจน้อง
ผลของการประกวดนางนพมาศเด็ก น้องต่างๆได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่1ได้เงินรางวัล 2,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร เพียงเท่านี้คนในครอบครัวก็ตื้นตันใจมากพออยู่แล้ว ยิ่งมีสิ่งที่น้องพยายามสื่อสารบนเวทีอีกทำให้คนในครอบครัวต่างปลาบปลื้มกับตัวน้องเป็นอย่างมาก
ได้ที่สองได้ที่สองได้เงินมา2,000มั้ง ทีแรก ป้าก็ยังเขาลำตามปกติก็ธรรมชาติของเขานะลำแล้วก็อยู่ๆก็มาเต้น อยู่ๆก็มา อะไรเนี่ยที่ว่า ทำภาษามือแล้วก็ปกตินะอยู่กับแม่เขาแล้วก็มองปกติป้ามา นึก ทำไมกล้าบอกว่าแม่หนูพูดไม่ได้หูหนวกไม่อายเนาะเด็กมันกล้าพูด
พอเขาบอกแบบนั้น เราเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้ค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ซ้อมแบบไม่ได้บอกว่าต่างๆต้องบอกนะว่าพ่อแม่หนูพูดไม่ได้ไม่ได้บอกคือวันนั้นเขาบอกของเขาเองอะไรเองแล้วก็เรารู้สึกว่าดีนะสิ่งที่เราสอนไปมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอายอะไรเงี้ยค่ะ
คลิปวิดีโอของน้องต่างๆถูกรวบรวมและเผยแพร่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทำเอาหลายต่อหลายคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อรับรู้เรื่องราวของน้อง บางคนก็เข้ามาชื่นชมให้กำลังใจ บางคนก็เข้ามาสอบถามถึงที่มาของภาษามือที่น้องต่างๆแสดงออกมา
พอหลังจากที่เราโพสต์คลิปไปมันเกิดอะไรขึ้นความเปลี่ยนแปลงมีอะไรยังไงบ้าง
โหคนดูเยอะมาก แล้วคนก็บอกโหน้องเก่งจังเลยพูดภาษามืออะไรอย่างเงี้ยก็ต่างเอ็นดูน้องแล้วก็มีความสงสารทั้งเอ็นดูทั้งสงสารแล้วก็ความน่ารักน้องด้วยอะค่ะ ก็เลยแบบ เป็นไวรัล คนดูเยอะมากเลยค่ะ
ด้วยความสงสัยว่าน้องต่างๆเรียนรู้ภาษามือจากพ่อแม่ได้อย่างไร ทั้งๆที่พ่อและแม่ของเธอหูหนวก เราเดินทางไปที่บ้านของเธอ ทำให้เรายิ่งอึ้งเข้าไปอีก นั่นก็เพราะว่า น้องต่างๆไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ของเธอ โดยอาศัยอยู่กับป้า ซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อเธอ
แล้วต่างๆเป็นใครอะไร
เป็นลูกของน้องชาย เขาก็มีแฟนมานานแล้วแหละแต่ทีนี้ว่าเขาก็ไม่กล้ามีเขากลัวจะเหมือนเขา
น้องชายของป้ากลัวอะไร
กลัวพูดไม่ได้เขาคุยกับแฟนเขาว่าลองเสี่ยงดูเป็นยังไงเป็นการเผื่อเอาไว้แก้เหงาเขาว่างี้
คือจริงๆพ่อกับแม่เขาอะค่ะเลี้ยงเองจนถึงขวบนึงแล้วพอเหมือนทุกอย่างมันเริ่มลงตัวค่ะเขาก็ต้องกลับไปทำงานประจำเนาะเขาก็เลยว่าติดต่อป้ามาว่าอยากให้ป้าเนี่ยช่วยเลี้ยงให้หน่อยเพราะว่าป้ากับลุงอะค่ะเขาจะมีทำงานอยู่ที่บ้านป้ากรีดยางลุงซ่อมรถอะค่ะก็มีเวลาเลี้ยงมากกว่าใช่แล้วก็เหมือนอยากให้ช่วยสอนพูดด้วย
ในช่วงแรกที่พามาเลี้ยง คุณอรสาป้าของน้องตังๆก็หวั่นว่า น้องตังๆจะหูหนวกและพูดไม่ได้ เหมือนกับพ่อและแม่ของเธอ ที่เดิมทีต่างเชื่อกันว่า ถ้าหากพ่อและแม่หูหนวก พูดไม่ได้ ลูกก็จะเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับน้องตังๆ เธอไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เธอได้ยินเสียงและส่งเสียงร้องได้เหมือนกับเด็กทั่วไป
ช่วงแรกๆเนี่ย เราก็สอนเขาพูดก่อนคำแรกที่เขาพูดได้ก็คือแม่พอเราเหมือนพูดกับเขาทุกวันว่าให้เรียกพ่อพ่อพอผ่านไปพักหนึ่งเขาก็เรียกพ่อได้เรียกป้าเรียกลุงได้พูดคำสั้นๆได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็โล่งใจแล้วเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะแบบ พูดไม่ได้หรือว่าพูดช้ากว่าคนอื่นเงี้ยค่ะ
พอรู้ว่าลูกพูดได้เขาก็ดีใจนะดีใจมากเลยอะลูกพูดได้ เพราะเพื่อนเขาน่ะมีลูกพูดไม่ได้ก็มี เพื่อนเขาก็เป็นอย่างเขาพอเรียกแม่ได้คำหนึ่งเรียกพ่อได้คำก็จะถามพี่ ตังๆพูดว่าอะไรเขาว่าอย่างนี้เรียกพ่อเรียกแม่ก็ดีใจไงทุกวันนี้มาก็พูดภาษามืออย่างเดียวกับพ่อแม่เขาน่ะ
ส่วนภาษามือที่น้องต่างๆแสดงออกบนเวที ก็มาจากการเรียนรู้และฝึกฝนจากผู้เป็นพ่อและแม่ของเธอ ที่หวังจะใช้การสื่อสารกันในครอบครัว โดยทุกวันหยุดพวกเขาจะเดินทางจากกรุงเทพมาหาน้องต่างๆอยู่บ่อยครั้ง และหากวันไหนไม่ได้มา พวกเขาก็จะวิดีโอคอลคุยหากันเพื่อฝึกฝนและพูดคุยกัน
ภาษามือนู่นนี่นั่นนะครับ เขาเรียนรู้มาจากไหนคุณป้าเป็นคนสอนใช่ไหม
พ่อแม่เขาทั้งนั้นป้าจะรู้อะไร พ่อแม่เขามาเขาจะคุยกับพ่อแม่เขา สัตว์ ลิงกันพวกเนี้ยตัวอะไรตัวอะไรพ่อแม่เขาจะสอน ไปกินข้าวเซเว่นโลตัส KFC นู่นนี่นะเขาจะคุยเป็นไอ้นี่เลยกับแม่เขานะ เขาจะรู้หมดเขาจะคุยยาว เขาจะคุยเป็นเดี๋ยวนี้ก็รู้แล้วว่าพ่อทำมือว่ายังไงไง อะไรแบบนี้ไงเขาก็โตแล้วไงเขาสอนมาเยอะแล้ว
ด้วยความที่เขาเกิดมาเขาก็เจอภาษามือเลยเกิดมาปุ๊บที่พ่อแม่เขาเลี้ยงเองเขาก็ใช้ภาษามือเลยแล้วก็บวกกับภาษามือหนูรู้สึกว่าบางคำมันง่ายค่ะมันสามารถเข้าใจได้ถ้าเรียนรู้เยอะๆหมายถึงว่าเรียนอยู่กับเขาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนซึมซับไปเอง
พ่อบอกว่าวางสายก่อน เพราะว่าพ่อต้องทำงาน
ปัจจุบันน้องต่างๆสามารถสื่อสารกับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินคนอื่นๆนอกจากพ่อและแม่ของเธอได้อย่างคล่องแคล่ว
แม่บอกว่าอะไร
อีกทั้งยังเป็นผู้ช่วยในการสื่อสารระหว่างพ่อแม่กับญาติของเธออีกด้วย นี่อาจจะเป็นนักล่ามภาษามือ ที่พูดได้และก็มีอายุน้อยที่สุดในบ้านของเราตอนนี้ก็เป็นได้นะครับ
แล้วมีอะไรอีกนะไปไหนอีก อ๋อ อ๋อคนเยอะแถวเนี้ยมันร้อน
เวลาเขามาเราก็ทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้กินเขาก็อยู่กับลูกเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กับลูกเขาพอเขามาเย็นวันศุกร์ กับตี 5วันอาทิตย์ ไปแล้วโอ้พอจะจากกันนี่น้ำหูน้ำตาเรี่ยราดไอ้เราก็สงสารน้อง ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาโตพอจะดูแลพ่อแม่ก็ได้ดูแลตัวเองได้ ถ้าเขาเอาไปเลี้ยงเอาไปเรียนนู่นก็แล้วแต่เขาเพราะป้ามีหน้าที่เลี้ยงให้เขาอย่างเดียว
จนมาถึงตอนนี้ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมน้องต่างๆถึงกล้าแสดงออกในคืนงานวันลอยกระทง และไม่อายที่จะบอกทุกคนว่าพ่อและแม่ของเธอ มีความบกพร่องทางร่างกาย นั่นก็เพราะว่าเธอได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีอยู่ในครอบครัวที่พร้อมดูแลไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลุงป้าน้าอาและพี่ๆขัดเกลาจนเธอกลายเป็นน้องต่างๆมาถึงทุกวันนี้
เอาบ๊ายบายข้างใน รู้สึกภูมิใจมาก <laughs> นี่คือตัวแทนของหมู่บ้านแล้วก็แบบเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องที่น้องกล้าแสดงออกคือทั้งรำทั้งเต้นอ่ะอนุบาล3ก็คือกล้าแสดงออกแล้วนี่ยังแบบว่ากล้าที่จะพูดภาษามือกล้าที่จะบอกว่าพ่อกับแม่หนูหูหนวกนะไม่อายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ข่าววันนั้นในงานก็มีพ่อแม่ไปนั่งดูอยู่ด้วย
ใช่ค่ะพ่อแม่ก็ไปยืนโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ภาพที่เราเห็นครอบครัวนี้วันนั้นเป็น
โห คือเห็นทุกครั้งประทับใจทุกครั้งเลยครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ ถ้าพูดตรงๆนี้คือไม่มีความขาดแคลนอะไรเลยเขาอบอุ่นมากๆทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเวลาอยู่ด้วยกันเขาแบบ คุยกันแล้วยิ้มตลอดอะค่ะหัวเราะตลอดเลยใช่ค่ะ
ในสังคมของเรามีเด็กจำนวนไม่น้อยรู้สึกอายที่พ่อแม่เป็นคนหูหนวกแล้วพยายามปิดไม่ให้ใครรู้ ตลอดจนไม่อยากคุยกับพ่อแม่ของตนเองแต่สำหรับน้องต่างๆเราไม่เห็นสิ่งนั้นเลย กลับกันเธอดูภูมิใจกับภาษามือที่พ่อและแม่ของเธอสอนให้เสียยิ่งกว่ามีหนำซ้ำน้องต่างๆยังบอกว่าในอนาคตเธอจะใช้ความสามารถพิเศษนี้มาประกอบอาชีพเป็นนักล่ามภาษามือเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวของเธออีกด้วยครับ
ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวที่มีความบกพร่องสำหรับตัวลูกเองเนี่ยไม่ต้องอายอะไรเลยค่ะต้องรู้สึกภูมิใจในตัวพ่อกับแม่แล้วผลที่ตามมาจะทำให้หนูเนี่ย มีแต่คนรักแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
เป็นน้องต่างๆ
ใช่อย่างเช่นน้องต่างๆเลยใช่ค่ะ
การกินเนื้อเน่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมอาหารที่มีอยู่ทั่วโลกครับ และในประเทศไทยอย่างอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นแหล่งกำเนิดเมนูเนื้อเน่า ที่คนในพื้นที่บอกต่อๆกันว่ารสชาตินั้นแสนอร่อย จะพาไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านเนื้อเน่านี้กันอีกครั้ง
ชิ้นที่นี่ค่ะเจ้าชิ้นเน่าที่นี่มีที่เดียวในประเทศไทยนี่ยอมรับว่ามีที่นี่ที่เดียวนะเจ้า
ในเรื่องจริงที่คิดถึงเรื่องนี้ครับ หมู่บ้านเนื้อเน่า
เราใช้เวลาเดินทางร่วม 2 ชั่วโมง โดยมีเป้าหมายหนึ่งเดียวคือ หมู่บ้านเนื้อเน่าครับ เนื้อวัวและเนื้อควายสดๆ คือวัตถุดิบอย่างดี ที่ชาวบ้านนำมาย่างลนไฟเพื่อเร่งให้เน่าเร็วขึ้น และนำชิ้นเนื้อใส่ถุง2ชั้น ผูกไม่ให้อากาศเข้า แล้วค่อยนำไปฝังดิน
ถ้าหมักนี่นะเอาใส่ถุงยางเอาใส่ปลายไม้เส้าสูงๆซุกเข้าต้นไม้ แล้วก็ก่อนเจ้าบ้านเหม็นคนที่บ่มัก
อ๋อกินมันไปไก่
ที่บ่ไปกิน กินมันไปไกลแล้วก็อันที่ฝังดินนี่มันจะเร็วหน่อย เพราะอย่างเพราะว่าดินมันอบทรายนี่มันต้องฝังนะฝังดินขุดขุมฝังนี่นะอย่างนี้ มันจะต้องขึ้นเวยหน่อย
ฝังดินนี่กี่วันนะเอามากินได้ครับ
ฝังดินนี่ประมาณสัก4 วัน 5 วันต้นไม้นี่ก็ มันจะเร็วหน่อยหนึ่งสัก3 วันได้ละ เพราะว่ามันแดดมันต้องเอาใส่ถุงยางเนาะ แดดมันต้องแดดเผาขึ้นมามันก็จะเวยหน่อยร่อนหน่อย ลักษณะจีนเน่าเนี่ย ถ้ามันเน่าแต่มันจะมีน้ำ เขียวๆนะ ลงแวดหมดละถ้าน้ำเขียวๆนั้นท่วมนี่แสดงว่าเปื่อยอย่างเต็มที่แล้ว
อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เนื้อเน่าเร็วขึ้นนั่นก็คือนำชิ้นเนื้อที่ใส่ถุงผูกไว้กับต้นไม้ทิ้งไว้สัก4 วันนะครับ
เอามาเตเลย
แมลงวันและกลิ่นเน่าคือสัญญาณบ่งบอกถึงความพร้อมในการทำเมนูเด็ดนี้นะครับ เนื้อที่บวมเป่งเพราะฤทธิ์จากการเน่าคืออาหารจานโปรดของชาวบ้านที่นี่เขา
ปิ้งไปปิ้งมา
แล้วเนี่ยเนาะ
เนื้อจะถูกนำมาแล่และล้างให้สะอาด ชาวบ้านต้องคอยอุดจมูกไปล้างเนื้อไปเพราะกลิ่นของมันนั้นเหม็นอย่าบอกใครเลยครับ นี่แหละครับ สมุนไพรชั้นดีที่ชาวบ้านใช้ดับกลิ่นเนื้อก่อนการนึ่ง มันคือใบส้มปล่อยนั่นเองครับ เมื่อล้างจนได้ที่แล้ว ชาวบ้านก็จะนำเนื้อไปนึ่งในหม้อที่เตรียมเอาไว้ โดยไม่สนใจแมลงวันหรือกลิ่นที่เหม็นโชยทั่วหมู่บ้าน ยิ่งถ้ามีเทศกาลงานบุญ ชาวบ้านก็จะทำเนื้อเน่าเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ สิ่งสำคัญในการลิ้มรสเนื้อเน่าคือ น้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกแห้ง
อ๋อ
พริกหนุ่มข่ากระเทียมเกลือ
อันนี้เอากับจินเน่าเนี่ยครับ
เจ้ากับจิ้มหนาวอันนี้เป็นแจ๊แบบพริกแห้งอ่ะเจ้า
อัน อ๋อ
นี่แหละครับ อาหารชั้นเลิศของชาวบ้านเคิงอำเภอแม่แจ่ม สีเนื้อที่ดำคล้ำ รวมกับกลิ่นเนื้อที่ยังเหม็นติดจมูกทีมงาน แต่ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นอาหารสุขภาพและสมุนไพรชั้นดีที่ต้องลิ้มลอง เพราะอะไรชาวบ้านถึงเลือกที่จะกินเนื้อเน่าล่ะ
ควายตายควายเฒ่าตายเอาไปวางไว้กลางโต๊ะเมื่อก่อนมันมีแห้งมีกามากิน ถึงสุดท้ายมา สักระยะหนึ่งประมาณ 2492 นะก็เลยเริ่มปาดกัน ปาดจีนเน่านะกินเรือก้าหัวก็หนองไว้เพื่อแห้งเพื่อกาแต่ทีนี้ คนเฒ่าก็ เกิดได้ว่าแปลงจีนเน่า เอาจีนเน่ามากินก็ รู้สึกว่าลำ
การกินเนื้อเน่าเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวบ้านที่สืบทอดกันมาหลายสิบปี และไม่มีชาวบ้านคนไหนที่ล้มป่วยจากการกินเนื้อเน่าเลย
อายุนี่กินมาเป็นอย่างครับมันบะสแลงบะสแลงนะครับ
บะหมี่คือว่าเขาเคยกินแล้ว
อืม
อย่างป้อเนี่ยก็68ละ
อืม
เคยกินแล้ว มีอย่าง
อ๋อเนี่ยโอ
ร่างกายมันต้านทานได้ละ
จริง มันอาจจะเป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างของเขาก็คือว่าเนื้อเนี่ยเขาเอาไปแขวนห่อนะเขาห่อก่อนนะห่อแล้วเอาไปแขวนทิ้งให้เน่า เน่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้นุ่ม แล้วเขาเวลากินเนี่ยเขาจะเอามานึ่ง เขาจะมานึ่งก่อนแล้วก็กินกับน้ำพริกอะไรเขาเนี่ยแล้วมันจะเนื้อมันจะนุ่มอร่อยเขานะเป็นเหมือนกับวัฒนธรรม ดั้งเดิมที่เขากินใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้เขากินแล้วเขามาทำสุกก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ความปลอดภัยจากเชื้อโรคก็ปลอดภัย นะครับถ้าในหลักการปลอดภัยอยู่แล้วถ้าไม่ใช่เอาหมักเน่าๆแล้วมากินดิบเน่าๆงั้นแหละ งั้นแหละอันตรายแต่เขามากินสุกเนี่ยมันก็โอเค
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับ ส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอ The Series กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
เด็ก5 ขวบแบบพี่บางทีแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรแต่เขาก็ไม่อายกล้าพูดออกมา